สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผม วันนี้ได้ของโปรดพร้อมกับ พร้อมกับมดแดงนะฮะโอ้ยนะครับกล้วยข้วนไก่บางงานคักเลยครับมดแดงครับ กล้วยจนสิสุกแล้วครับโอ้ยนะครับผม อาหารสุดยอดจะถึงยอดใหม่เพื่อนว่า อ่า ฝนไม่ตกครับวันนี้ครับแม่แม่ อ่าโอ้ยอยากให้แม่แม่ชมทุ่งนานะครับท้องทุ่งนาที่เขียวขจี นะฮะ ที่เป็นไปด้วยข้าวนะครับแม่แม่ ความสุขของน้องช้างนะฮะ เปลี่ยนอาหารการกินให้นะฮะแม่แม่ครับ ให้ บรรยากาศ นะครับบรรยายภาพ โอ้โห กัดเจ็บจริงๆครับ โอ้ฮะเยอะเลยฮะ เต็มรถเลยครับ หอมมากครับแม่แม่ หอมหอมต้นข้าวครับแม่แม่หอมต้นข้าวนะฮะ หอมต้นข้าวมากครับดียิ่งอ่า เดือนพฤศจิกาธันวายิ่งจะหอมมากกว่านี้นะแม่แม่ครับพฤศจิกาธันวายิ่งจะหอมมากกว่านี้เลยนะครับ เหมือนเดิมเช่นเคยนะแม่แม่ครับก็เป็นวิถีชีวิต การดูแลช้างนะครับ จากครอบครัวน้องนาตยาพิวาสนานะครับ การดำรงชีวิตในแต่ละวันนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะฮะก็ต้อง ฝากแม่ๆนะครับมา ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะครับฝากกด กระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะฮะแม่ๆ คลิปไหนที่นะครับข้อความอาจจะตอบช้านะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ บ้านแล้วครับถึงบ้านข้าวปุ้นก้อยนะครับบ้านข้าวปุ้นก้อยน้องนาตยาพี่วาสนานะครับ ข้าวปุ้นก้อยเส้นสดนะครับผม วันน้าก็ เข้าร้านอยู่นะเอ้ย โอ้ โอ้ย เอียงครับแม่แม่ครับเอียงนะครับ ลุยเลยสองสาว ลุยเลย เป็นการอยู่การกินของช้างนะครับแม่ๆครับ สลับสับเปลี่ยนกันไปครับแต่ละวันนะครับ บางวันก็จะมีอาหารเดิมๆซ้ำๆบ้างนะครับ นะครับ แต่ละวันนะฮะก็น้องช้างก็ บางท่านก็ว่าโอ้ทานเยอะนะครับช้างครับก็ เยอะก็ว่าเยอะนะครับ <laughs> แต่ว่าเยอะก็ว่าเยอะนะครับแต่ว่าน้อยก็ว่าน้อยนะฮะก็ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ควานนะครับที่จะนะครับหา เราก็ให้ทานแบบ พอดีพอดีนะครับแม่ๆครับ เอาแบบพอดีพอดีนะครับไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับ เอาให้พอดีพองามนะฮะ บางทีมากเกินไปก็ ไม่เกิดผลดีต่อน้องช้างครับแม่แม่ น้อยเกินไปก็ทำให้ช้างหิวมากนะฮะ นี่ฮะเราก็สลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับแม่แม่ครับ ทุกๆวันนะฮะ แซ่บบ่นาตยา อร่อยไหม น้องนาตยาโอ้วันนี้ดูดูหน้าน้องนาตยาครับแม่แม่ครับ ดูหน้าสิครับ ขัดสี <laughs> ว่าขัดสี ขัดสีชวีวันนะครับสวยสดงดงามเลยนะครับโอ้เขาขัดตัวนะครับวันนี้เขาขัดตัวเองนะฮะ สวยมากนะฮะนาตยานะครับ พี่วาสนา เจ้าคือกินหลายแท้ เจ้าคือกินหลายแท้น้ำอยู่ในตู้เย็นเด้อ ทำไม ค้างอยู่ข้างบนน่ะ ขวามือสุด เงยหน้าขึ้น หลังสุดหลังสุดอยุชั้นไหม ซ้ายซ้ายซ้ายสุด ทอดให้เบิดเลย
มาเพิ่นมาพอดีกินข้าว บอกว่าน้ำมันเหมือนตัว
อยู่พ้นอยู่พ้นอยู่พ้น พี่วาดก็ถูนะครับ แต่ถูยังไม่ ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ครับต้องถูทุกวันนะครับนี่ครับเริ่มจะ เริ่มจะดำแล้ว <laughs> งาไม่งาไม่ เริ่มจะดำเริ่มจะออกด่างเหมือนกันครับพี่วาสนาครับดูครับ ดูแล้วคล้ายๆแม่กับลูกเลยนะครับพี่วาสนากับน้องนาตยาเนี่ยฮะ โหถ้า ถ้าตรงดำๆนี้ออกหมดนะครับคงจะสวยมากเลยนะฮะ คงจะสวยมากเลยนะฮะเขาก็ ให้เขาถูต้นไม้ครับแม่ๆครับ ผมก็มีนะครับ โครงการอยู่นะครับว่าอยากจะทำที่อาบน้ำให้น้องตรงนั้นนะฮะ ตรงนั้นนะครับแล้วก็จะก่อเสาขึ้นมานะครับจะก่อเสาขึ้นมานะฮะ แล้วก็จะเทปูนนะครับ เทปูนนะครับเวลานั้นให้เขาได้ถูเนื้อถูตัวนะฮะ เพราะว่าช้างจะชอบถูเนื้อถูตัวมากๆครับแม่ๆครับเวลาอาบน้ำนะฮะ เขาจะชอบขัดตัวขัดผิวนะฮะ โอ้ อร่อยไหมลูก แซ่บบอ อ่าระวังมดแดงนะลูกเด้อระวังมดแดงเด้อ แม่ดูท่ายืนกินครับแม่แม่ <laughs> อะไรจะชิวขนาดนั้นนะฮะ ครับผมก็กราบขอบพระคุณนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ใจดีพี่พี่ เอฟ ซี ใจบุญนะครับที่ น่ารักทุกๆท่านนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับที่ อ่า รับชมนะครับคลิปบ้านน้องนาตยาพี่วาสนานะครับก็ฝากครอบครัวเล็กๆครอบครัวนี้นะครับ อ่า กับแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับขอให้แม่แม่มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สุขีมันเสมอมั่นเครือไม่ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่อย่าให้มี ขอให้แม่แม่สุขีมันเสมอมั่นเครือเก่าความทุกข์หมองเศร้าอย่ามายื้อยองยามครับผมสวัสดีครับ